ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจมากเลยนะคะ ที่ติดตามช่องอะตอมแอนไอออน Channel และหิวโซเจวิภาค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้เราจะมา ถ่ายคลิปทำการบ้านคณิตศาสตร์กันนะคะ พร้อมจะไปดูหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ พร้อมจะไปดูหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย3 ลบ 1 3 ลบ 1เหลือ2
เก่งมาก แล้วโจทย์ข้อนี้ได้เท่ากับ
275เติมก่อนเดี๋ยวค่อยมาวง โอนไปแล้ว
เขียนให้มันถูก ตัวเล็กๆผมตัวผอมๆไม่ต้องเขียนตัวอ้วนเหมือนตัวเอง very good เอาวงค่ะ ไหนหลัก อันไหนหลักร้อย อันไหนหลักสิบ เราต้องวงจำนวนเท่าไหร่คะ
100ค่ะ
100อะไรคะ
125
โอเค ไป
ต้องวงทีละครึ่ง
ทำไมต้องก้มขนาดนั้นด้วย
แล้วก็
25เก่งมาก
อันนี้ขอทำเป็นวงรีนะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วย หลักสิบไปแล้วเหลือหลักหน่วย หลักหน่วยเท่าไหร่คะ
5
5วงหลักค่ะ วงสิคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
มันได้5น่ะ แถวละ5นั่นน่ะ
ใช่แถวละ5แล้วก็วงอันนี้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
วงเลยวงอันนี้
ครบหรือยัง
เนี่ยครบแล้ว
โอเค
มันก็แถวละ 5
โจทย์ต่อไปข้อในนี้จบแล้ว มา หน้านี้เขาให้ทำอะไร
เอ๊ะหน้านี้ทำไปแล้วเนี่ย
เขาให้ทำอะไรล่ะ
เขาให้หาผลลบ
บนลบทำทันครูใช่ไหมหน้าต่อไปค่ะ
โอ้อันนี้ก็ทันอันนี้ก็ทัน
โอ้ ทำหมดแล้วนี่
อันนี้
หน้าต่อไป
ก็ทัน อันนี้ก็ทัน เช็คก่อน
ทำในคาบเรียนใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็ทัน อันนี้ก็ทันนะเพราะว่าอันนี้ก็ทัน
โอเค เก่งมากค่ะ
อันนี้ก็ทันอันนี้ครูบอกให้มาทำเอง
อันนี้คุณครูให้ทำอะไร
ให้อันข้างบนเนี่ยให้ครูทำมาแล้ว
ผลหาผลลบเอาตั้งสมการแล้วเก่งจ๋า
อันนี้คือใช่ 7ไม่ได้
ไม่อะไรหลัก
พอมาหมดแล้วมันคือว่า
เท่าไหร่ ลบกัน
ลบ
563ลบ
157 3 ลบ 7ไม่ได้ ไปยืม6 6 เป็น5
ยืม6
3เป็น
ลบค่ะ
นับ7ให้ถึง13 8 9 10 11 12 13
โอเค
ทั้งหมดได้ทั้งหมด6นิ้ว
ตัดนิ้วทิ้งได้ไหม ถ้าตัดนิ้วทิ้งจะลบเลขได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ต้องได้สิ
เพราะว่าเดี๋ยวไปลบกับครูไม่ได้ <laughs> ที่โรงเรียนอ่ะ
ก็อย่างนี้ก็ชี้อย่างนี้แค่นี้ก็ได้แล้ว
5 ลบ 5
5 ลบ 5เหลือ0
สูตรภาษาอังกฤษเรียกว่า
zero
พี่มา
5 ลบ 1 5 ลบ 1เหลือ4
ข้อต่อไปข้อ8
ข้อ 8
ไม่ต้องกดตรงไหน
อ่านว่าอะไรคะ
กด1
841ลบ
ลบ400เอ้ย543สลับตัวอีกแล้ว
กินน้ำเปล่า
1 ลบ 3ได้ไหมคะ
ไม่ได้ มายืม4 4เหลือ3 1เป็น11นับ3ไม่ถึง11 4 5 6 7 8 9 10 11ได้ทั้งหมด8นิ้ว3 ลบ 4 3 ลบ
เจ๊แต่เราเจ๊พี่ตามเลย
4 ไม่ได้ 4ไม่ออก
เดี๋ยว
3 ลบ 4ไม่ได้3 ลบ 4ไม่ได้แล้วก็มายืม8ตัวหน้า8เป็น7 3เป็น13
เป็น
13 ลบ 4
พี่ตอบว่า
ไม่เอา กินเลย นับ4ถึง13 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ไปกี่นิ้วคะ
9นิ้ว
9 นิ้วค่ะพูดบอกก่อนสิคะ
ต่อไป7 ลบ 5ชูมา7นิ้ว หักออกไป5เหลือ2อันต่อไปให้เขียนตัวอักษร คำว่า love math แปลว่าเรารักคณิตศาสตร์
อธิบายให้มาม่าฟังหน่อยสิมาม่าไม่เข้าใจ
คือว่า คือมันต้องเขียนน่ะ คือบอกคือถ้าอยู่ที่ตรงไหนอ่ะ คือมันอยู่ตรงไหนอ่ะก็เขียน
นับไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่นับไปว่าได้เท่าไหร่
ถูกต้องไหมไหนโจทย์เขาบอกว่ายังไงอ่านโจทย์ให้มาม่าฟังสิคะ
เติมตัวอักษรที่ได้จากการถอดรหัสในช่องว่างต่อไปนี้
อ่ะแล้วข้างบนในโจทย์ว่ายังไง
ข้างบนในโจทย์บอกว่านำผลลบที่ได้มาถอดรหัสกับตัวอักษรต่อไปนี้
ต้องเขียนคำว่า love math ใช่ไหม
ใช่ love math
love มันต้องมี e สิคะ
ต้อง E แน่ๆเลย
e เอาเขียนตัวเล็กตัวใหญ่เราจะเขียนตัวเล็กหรือตัวใหญ่เขียนตัวใหญ่สิ math ต้องมีตัวอะไรมั่งคะ
ตัว M
อ่ะ แล้วก็ตัวอะไรบ้างคะ
ตัว
รูปแบบไหน
EH
อืม
พี่ตอมจะเลือกรูปแบบไหน
แล้วแต่หนูเลย
เอาแบบนี้ ถูก
ชึบ Love Match
แปลว่า
เรารักคณิตศาสตร์ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจมากเลยนะคะ ที่ติดตามช่องอะตอมแอนไอออน Channel และหิวโซเจวิภาค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ